อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น วัน เรียกว่าเป็นวันดีกันแล้วกันนะฮะเพราะเนื่องจากว่า ผมได้ทราบจากทีมงานที่ได้ถ่ายทำ ในวันนี้เนี่ย ว่าจะจัดทำรายการเกี่ยวกับเรื่องกับ พหุวัฒนธรรม แล้วก็จะมีทั้งในเรื่องของสามศาสนาเรื่องของสามวัฒนธรรมนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ หนองจอกนี่ความจริงเนี่ยมันเป็นเมืองวัฒนธรรมอยู่แล้ว นะครับ ทำไมครับถึงว่าอย่างนี้ฮะ เพราะเหตุว่าถ้าหากว่าเราศึกษา ในแง่ของแค่สิ่งก่อสร้างเนี่ย ก็คงเป็นที่มองเห็นนะครับ นั่นก็คือเรื่องของมัสยิด หนองจอกมีมัสยิดประมาณ50มัสยิด นะครับ แล้วก็มีวัดอยู่ประมาณ16วัด 16-17 วัดเนี่ยข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นะครับแล้วก็มีโบสถ์คริสต์ โรมันคาทอลิกอยู่หนึ่งวัดด้วยกันนะครับเรียกวัดนบุญเซเรซานะ ซึ่งที่ผมเริ่มตรงนี้ก่อนเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะเหตุว่า ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ให้ เสรีภาพในเรื่องการนับถือศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่นับถือศาสนาใดก็ตามเนี่ย ก็มีความสุขนะครับในการอยู่บนแผ่นดินไทยเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าไม่มีการรังเกียจเดียดฉันในแง่ของความต่างศาสนา ครับนอกจากสามศาสนาคือพุทธคริสต์อิสลามแล้วเนี่ยนะครับ ในแง่ของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็มี3ชาติพันธุ์ใหญ่ๆอยู่3ชาติพันธุ์ด้วยกัน นะครับก็มีชาติพันธุ์มาลายู ก็คือบรรดาพวกมุสลิมทั้งหลายนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจาก ปัตตานี และไซบุรีนะครับ และก็ชาติพันธุ์หนึ่งก็คือชาติพันธุ์จีนนะฮะ คนไทยเชื้อสายจีน และก็ชาติพันธุ์ มอญนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ด้วยกันนะทั้งมุสลิม มาลายู ทั้ง ไทยเชื้อสายจีนทั้ง เชื้อสายมอญอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ไปมาหาสู่กันนะครับมีความสัมพันธ์กันซึ่งไม่ได้มีปัญหาใดเลย ตั้งแต่อดีตมาจนทั้งปัจจุบัน ที่ผมว่าถึงว่าปัจจุบันนี่เพราะอะไรครับ เพราะเนื่องจากว่าตั้งแต่ปี 2555 เนี่ย นะผมได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกัน ในความหลากหลายทางวัฒนธรรมและกันในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของศาสนา โดยจัดงาน ประจำปีขึ้นมา ครั้งแรกเมื่อปี 2555 ได้จัดต่อเนื่องกันมาจนกระทั่ง เมื่อครั้งที่8นะครับคือปีที่8ก็เพิ่งจะมาหยุดกันเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่นะครับเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิด เราจัดงานนี้เนี่ยครับเราก็จะ ให้คนเนี่ยได้เข้าใจในแง่ของการอยู่ร่วมกัน โดยใช้คลอง นะครับเป็นอะไรเป็นเครื่องมือ ในการที่จะสืบสานในแง่ของความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกัน เราก็เลยตั้งชื่องานนี้ว่า สายสัมพันธ์สองสายน้ำสามวัฒนธรรม ที่ตั้งอย่างนี้เพราะเหตุว่าอะไรครับเพราะเนื่องจากว่าเรานึกถึงในอดีต แม้ว่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของความเชื่อทางศาสนาแม้ว่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของ ชาติพันธุ์แม้ว่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมแต่ว่าก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ เราก็เรียกว่าสายสัมพันธ์ สองสายน้ำ เราใช้ว่าสายสัมพันธ์สองสายน้ำ ก็คือ คลองนครเนื่องเขตกับคลองแสนแสบเนี่ยนะครับ มาอยู่วิ่งผ่าน เขตหนองจอกเหมือนกัน นะครับตรงจุดที่ผมกำลังนั่งคุยท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าสามแยกท่าไข่ นะ ที่เรียกว่าสามแยกท่าไข่เพราะเหตุว่า คลองนครเนื่องเขตเนี่ย ได้ขุดมาบรรจบกับคลองแสนแสบ ตรงมัสยิดสามแยกท่าไข่ หรือเขามีชื่อภาษาอาหรับว่ามัสยิดอันฮาดี นะครับผมเองก็เป็นคนที่เกิดที่ ตรงนี้เนี่ยนะครับในชุมชนนี้นะครับนี่ที่หากว่าชื่อว่าสามแยกท่าไข่เนี่ยตรงนี้เป็นสามแยก แล้วก็คลองนครเนื่องเขตเนี่ยไปสุดที่ ท่าไข่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เลยกลายเป็นจุดบรรจบของสองคลอง เราก็เลยเรียกว่า สายสัมพันธ์สองสายน้ำ คือคลองแสนแสบและคลองนครเนื่องเขต มันมีจุดที่น่าสนใจคืออะไรครับ คลองแสนแสบนี่นะครับ ขุดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่3เมื่อปี พุทธศักราช 2380 ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยครับก็ได้ มีการจ้างคนจีนมาขุดคลอง นะครับใช้เวลา3ปีนะครับในการขุดคลองแสนแสบเนี่ยนะครับ คลองแสนแสบเมื่อขุดคลองเสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่หนองจอกประมาณ 11 กิโลเมตร นะครับเพราะเนื่องจากว่าคลองแสนแสบขุดมาตั้งแต่บ้านหัวหมากมานะครับแล้วก็มาผ่านมินบุรีผ่าน เขตหนองจอกนะครับแล้วก็ มาผ่านตรงนี้จนกระทั่งไปออกที่บางขนาดอะไรทำนองนี้นะฮะ ซึ่งมีเรื่องที่น่าสนใจครับว่า การขุดคลองแสนแสบเนี่ย มันก็เลยทำให้เป็นที่มาของการตั้งชุมชน นะ อย่างกว้างขวาง เพราะว่าเมื่อรัชกาลที่3เนี่ย ได้ขุดคลองแสนแสบแล้วเนี่ยครับก็ คลองแสบก็เลยกลายเป็นคลอง จริงความจริงในตอนขุดคลองนี่ก็เป็นคลองทางยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับเพราะเนื่องจากเรามีสงคราม สยามอนัมยุทธเนี่ยนะครับซึ่ง รบกับเวียดนามหรือเขมรเนี่ยนะคลองนี้ก็เลยเป็นคลองยุทธศาสตร์ในการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆคนก็คงคิดว่าเอ๊ะสมัยนั้นขุดคลองใหญ่ขนาดนี้ใช่หรือไม่เลยครับความจริงคลองกว้างแค่6 ศอกและลึก4 ศอกเท่านั้นเลยครับในตอนขุด นะครับแล้วก็พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่3นี่ท่านก็ได้ พระราชทานเงินนะครับเป็นค่าขุดคลองเนี่ย ประมาณ 1,200 กว่าช่างเนี่ยนะครับ นะแล้วก็จ้างขุดเนี่ยกิโลละ70 บาทนี่เส้นละ70 บาทไม่ใช่กิโลนะเส้นละ70 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมมองว่าก็เป็นเรื่องของ เป็นการเป็นสายพระเนตร มองการไกลแล้วก็ น้ำพระทัยของในหลวงเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ทำเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองจริงๆ แต่ว่าคลองนครเนื่องเขตเนี่ย มาขุดในสมัยรัชกาลที่5นะครับเมื่อปี 2419 นะครับผมจำได้นะครับว่ารัชกาลที่3ขุดคลองแสนแสบ เมื่อปี 2380 ใช้เวลา3 ปีเสร็จเมื่อปี 2383 มีคนเข้าใจผิดกันเรื่องคลองแสนแสบเขาไม่เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ โดยไปพูดกันจนกระทั่ง ทำให้เกิดความเข้าใจสับสน ว่ามุสลิมเนี่ยเป็นคนถูกบังคับมาให้มาขุดคลองแสนแสบ นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราศึกษาจากประวัติศาสตร์นะฮะจากจดหมายเหตุต่างๆก็ตามก็ได้ทราบว่าไม่ใช่ครับเป็นเรื่องของการให้คนจีนเป็นคนขุด นะครับโดยการจ้างคนจีนเนี่ยมาขุด เพราะฉะนั้นพอขุดเสร็จเนี่ยครับ ชาวบ้านแถบนี้นะครับก็เรียกคลองนี้ว่าคลองเจ๊ก นะครับไม่ได้เรียกคลองแขกเลย นะเรียกว่าคลองเจ๊ก ชื่อคลองแสนแสบเนี่ยมาตั้งมาเรียกกันภายหลังนะครับแต่ชาวบ้านเรียกกันว่าคลองเจ๊ก อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้ก็ทำให้คนที่เข้าใจ คลาดเคลื่อนหรือสำคัญผิดไปคิดว่ามุสลิมถูกบังคับมา ขุดคลองบางคนบอกขุดคลองด้วยมือด้วยซ้ำไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งมันก็ทำให้กลายเป็นปัญหาของการ ไม่เข้าใจกันนี่เป็นต้น นะครับเพราะนั้นเมื่อทั้งสองคลองนะครับจะเป็นคลองนครเนื่องเขตก็ดี หรือคลองแสนแสบก็ตามเนี่ย รัชกาลที่5เนี่ยก็ มาต่อมาท่านก็ขุดคลองซอย จะเรียกไม่ใช่ว่าคลองสาขาแล้วกันอย่าเรียกคลองซอยเลยนะ ฮะ จากคลอง8 วา ก็คือคลองอะไรครับ คลอง เขาเรียกชาวบ้านเขาเรียกคลอง8 วา ก็คือ ที่รังสิตเนี่ยนะเขาเรียกคลอง รังสิตเนี่ยนะครับ แล้วก็คลอง6 วา นะครับถัดลงมาต่างๆเชื่อมลงมาจนกระทั่งมาถึงคลองแสนแสบก็เลยกลายเป็นคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4ต่างๆนะจนกระทั่งคลอง24ในทำนองนี้นะครับมันก็เลยทำให้ เมื่อมีคลองมากขนาดนี้นะครับมันก็เลยทำให้เป็นแหล่งน้ำที่สามารถทำการเพาะปลูกได้อย่างดี เพราะฉะนั้น คนก็เลย คิดว่าเอ๊ะทำไมมุสลิมจึงมาอยู่แถบนี้กันมาก ถ้าหากว่าศึกษาความเป็นมุสลิมเนี่ยครับมุสลิมเนี่ย จะถนัดในการทำนา นะครับเพราะเนื่องจากว่าสมัยอยู่ที่ปัตตานีเนี่ยก็ทำนากันนะครับเพราะนั้นเนี่ยพอ เคลื่อนย้ายมาอพยพมาที่ถูกกวาดต้อนมานะครับก็มาทำนากัน แล้วก็มาจับจองที่ดิน มันมีเรื่องเล่านะครับว่า มุสลิม เมื่อถูกอพยพมาจากปัตตานี แล้วเนี่ยหรือว่าจากไซบุรี รัฐต่างๆนะครับในสมัยสงครามสมัยไซบุรีเนี่ยนะฮะมุสลิมก็ถูก ไปไว้ในที่ต่างๆมีบันทึกประวัติศาสตร์อันหนึ่งบอกว่า ในการอพยพมาครั้งแรกเนี่ยในสมัยรัชกาลที่1ได้ให้มุสลิมเนี่ยไปอยู่นอกวัง นะนอกกำแพงเมืองเรียกว่านอกกำแพงเมืองแล้วกันนะ นอกกำแพงเมืองเพราะสมัยรัชกาลที่1เนี่ย กรุงรัตนโกสินทร์ก็ไม่ใหญ่มากนักนะครับแล้วก็มีกำแพงเมืองอยู่เพราะนั้นก็ไปอยู่แถว อะไรครับ แถวบางลำพูในปัจจุบัน ที่ต้องพูดถึง มุสลิมบ้านครัวนิดหนึ่งก็ต้องการอยากจะ บอกว่า ทางเชื้อสาย มาลายูเนี่ยส่วนใหญ่ นะครับก็จะมาอยู่ทางด้าน หนองจอกนะครับหนองจอกมินบุรีอะไรเนี่ยไปตามคลองแสนแสบเนี่ยนะครับและก็นครเนื่องเขตอย่างที่ว่าแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเชื้อสาย เขมรเนี่ยนะมุสลิมเขมรที่ว่าเนี่ยนะครับนะก็อาจจะอยู่ที่บ้านครัวนะครับจึงตรงนี้บางคนก็คิดว่าเอ๊ะ ทำไมทิ้งน้องจอกไม่เห็นมีเชื้อสายเขมรเลยนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมาลายู ปัตตานีนะครับ ทีนี้ที่คนมุสลิมมาอยู่กันมากเนี่ยเพราะเหตุว่า เนื่องจากว่ามันเป็นนโยบายด้วยนะครับ ว่าบรรดามุสลิมที่มาจากปากใต้เนี่ย ก็เป็นนโยบายในการที่ให้มาอยู่ทางตะวันออกของกรุงเทพนะครับแต่นี่ไม่ เป็นที่ว่าให้มาอยู่ทางตะวันออกของกรุงเทพก็เลย มาอยู่ทางด้าน มีนบุรีหนองจอกอะไรทำนองอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ เคลื่อนย้ายกันมา ไปมีเรื่องเล่านะครับซึ่งไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็เป็นการเล่าสืบต่อกันมาบอกว่า มุสลิมยุคแรกๆที่มาอยู่หนองจอกเนี่ย ใช้วิธีเดินกันมาครับ นะอุ้มลูกจูงหลานมาเดินกันมานั่นก็คงจะก่อนที่จะขุดคลองแสนแสบ นะครับแล้วก็มาตั้งหลักแหล่งกันอยู่นะครับและพอต่อมาก็ค่อยขยายกันมาเรื่อยนะจนกระทั่งมองดูแล้วเนี่ย สองฝั่งคลองแสนแสบหรือคลองนครเนื่องเขตเนี่ยจะเต็มไปด้วยมัสยิดนะ เป็นลำดับกันไปต่างๆมีวัดสอดแทรกอยู่บ้างนะครับไม่ว่าชุมชนชาวพุทธ ก็จะอยู่ห่างๆกัน นะฮะอย่างเช่นหนองจอก นะจะมีวัดใหญ่ๆก็คือ วัดทรัพย์สโมสรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วัดหนองจอกนะ ก็จะมีวัดใหญ่ๆ ประมาณนี้นะส่วนมุสลิมเนี่ยก็จะมีวัดหรือมีมัสยิดนะครับใหญ่ๆนะหลายแห่งทีเดียวแล้วก็มีตำนานมีเรื่องเล่าเป็นประวัติศาสตร์กันในทุกกำปงทุกพื้นที่นะหรือว่าทุกชุมชนนะครับและก็อย่างโบสถ์คริสต์ก็มีอยู่หนึ่งโบสถ์อย่างที่ว่า แต่นี้ที่ผมพูดถึงเรื่องการจัดงานสองสายน้ำสามวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ นะ ก็ปรากฏว่าทีแรกก็เป็นห่วงเป็นใหญ่เหมือนกัน ว่าเอ๊ะจะมีปัญหาไหม เพราะเนื่องจากว่าเราให้มีการแสดงทางวัฒนธรรมด้วย อย่างเช่นเวลาผมทำกระบวนเรือเนี่ย นะ เรียกว่ามีการจัดกระบวนเรือล่องตามคลองแสนแสบและคลองเนื่องเขตเนี่ย ผมก็ให้มี อะไรครับมี กลองรำมนาวงกลองรำมนาเนี่ยลงในเรือด้วย ผมเรียกกลองรำมนาสถานสายน้ำ นะครับก็ตีกันกระหึ่มกันมาเลยนะครับ นะซึ่งบอกกลองรำมนาปั๊บเนี่ยคนก็รู้ว่า พวกมุสลิม นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยครับผมก็ให้มีอีกชุดหนึ่ง ก็คือกลองยาว นะกลองยาวนี่คนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นวัฒนธรรมของพุทธนะ ก็มุสลิมที่ไม่เข้าใจก็รู้สึกกังวลอยู่เหมือนกันนะฮะแหมมีการต่อว่าต่อขานผมพอสมควรทีเดียวทำไมต้องมีกลองยาวด้วยนะครับผมก็บอกกลองยาวเป็นเรื่องของ พี่น้องชาวพุทธซึ่งเราก็อยู่ด้วยกันนะเรามีกรมนาได้นะ ก็ตีกลองยาวก็ไม่เห็นเป็นไรอะไรทำนองนี้นะฮะแต่ว่าพอสักปีถัดมาก็ไม่มีเสียงอะไรละเป็นที่เข้าใจนะครับ นอกจากนั้นนะครับการแสดงทางวัฒนธรรมเราก็มีนเสพ นะครับมีนเสพแล้วก็ชุมชนมอญเขาก็ มี การแสดงศิลปะของมอญ นะฮะรำทะแยมอญอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะมีการแต่งตัวแบบมอญนะแต่หากเป็นมุสลิมก็แต่งตัวถ้าเป็นมุสลิมก็คลุมฮิญาบกันแต่เป็นผู้ชายก็ใส่ หมวกกะปิยะกันแต่ต่างๆนะครับมันก็ดูเป็นความหลากหลาย นะ และเนี่ยพอช่วงโควิดนี่จัดไม่ได้เนี่ยถามกันใหญ่เลยนะครับจะจัดหรือเปล่าจะจัดหรือเปล่านะเพราะเหตุว่า เราก็เป็นห่วงเรื่องโควิดเนี่ยนะครับนะมันจัดแล้วมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้เป็นต้น ผมเล่าให้ฟังตรงนี้เนี่ยเพื่ออยากจะบอกว่า บรรพบุรุษของเราเนี่ยครับหรือบรรพชนของเราเนี่ย ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามที่อยู่บนพื้นที่ บนแผ่นดินหนองจอกเนี่ย เขาอยู่กันอย่างชนิดที่ให้เกียรตินะ ให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามหรือว่าไม่ได้เอารัดเอาเปรียบอะไรกันนะครับก็เป็นมิตรสหายกันนะ จนกระทั่งผมเองเกิดมาผมก็เห็น นะอย่างกันเนี่ยตรงข้ามกับมัสยิดอันฮาดีที่กำลังถ่ายทำเนี่ย ก็มีพี่น้องชาวจีนนะครับนะตั้ง ร้านขายกาแฟอยู่ พอตื่นเช้ามาเนี่ยบรรดามุสลิมก็พายเรือมากินกาแฟกันก็คุยเรื่องศาสนากันที่ร้านแปะมีนี่แหละนะครับแปะมีเป็นใครครับนับถือศาสนาคริสต์ นะครับแต่ว่าพอถัดไปทางขวามือผมหน่อยเนี่ยนะครับเป็นโรงสี นะ ซึ่งเป็นนับถือศาสนาพุทธ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันสามศาสนามันอยู่ด้วยกันเลยนะมองไปฝั่งตรงข้ามเป็นคริสต์มองไปอีกด้านหนึ่งเป็นพุทธตรงนี้เป็นมุสลิมซึ่งสัญลักษณ์ก็คือมัสยิดอันนี้เป็นต้นนะครับนะนี่ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีแล้วเวลามีการจัดงานจัดการขึ้นมาเรื่องสายสมันสองสายหน้าสายวัฒนธรรมเนี่ยคนก็มาเที่ยวกันนะครับ จนกระทั่งคาดไม่ถึงนะ เพราะว่าเนื่องจากมันมีการแสดงทางวัฒนธรรม ในอย่างชุมชนมอญนี่ผมก็ได้ความร่วมมือจากชุมชนมอญอาจารย์ทวีนะครับซึ่งเป็นอะไรอ่ะ เป็นปราชญ์ชาวบ้านของมอญอยู่เนี่ยนะครับที่วัด ใหม่เจริญราษฎร์เนี่ยนะฮะหรือวัดคลอง14เนี่ยนะครับท่านก็จัดมานะครับจัดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายต่างๆแต่งตัวแบบมอญกันมา มีการแสดงทางวัฒนธรรมของมอญนะในเวทีเดียวกัน นะ มุสลิมเราก็มี รำแบบมาลายูอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะผมก็เรียกไม่จะถูกเนี่ยรู้แต่ นาเสพอย่างเดียวแต่ละกีบัสกีบัสอะไรเนี่ยนะก็เรียกกันหรือว่า เรื่องของ อะไรครับ ดีเกฮูลู นะ หรือว่า ก็ อะไร ก็มีศิลปะหลายอย่างนะเขาว่ากันง่ายๆนะครับมันก็เหลือก็ได้ไม่นะครับเมื่อได้ดูกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเข้าใจ วิถีชีวิตนะของคนนะครับมันเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ หนองจอกเนี่ยนะครับมุสลิมหนองจอกเนี่ยอยู่กับคลอง นะครับ มีเพื่อนมีมิตรสหายนะที่เป็นคนต่างศาสนิก ในขณะเดียวกันนะครับเพื่อนต่างศาสนิกก็มีมุสลิมเป็นมิตรสหายทำนองนี้นะครับนะแล้วก็ตั้งชุมชนกัน อยู่ด้วยกันใกล้ๆเคียงกันไปมาหาสู่กันนะครับไม่มีปัญหาอะไรเราก็เลยตั้ง นะ ตั้งก็เรียกว่าตั้งแนวของงานไว้นะเป็นกิมมิคเป็นงานว่า งานเนี่ย เราจะนำเสนอในเรื่อง วิถีคลอง นะฮะวิถีคลองก็คือว่า คลองสวยน้ำใสอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะอุดมไปด้วยกุ้งหอยปูปลาอะไรต่างๆนะครับตั้งแต่ในอดีตผ่านมานะแล้วก็วิถีคนนะครับซึ่งมีความหลากหลายทางความเชื่อและวัฒนธรรม วิถีชุมชนการตั้งชุมชนของชุมชนพุทธชุมชนมุสลิมชุมชนคริสต์ต่างๆนะครับก็อยู่ร่วมกันได้ไม่มีปัญหานะฮะนะและก็วิถีวัฒนธรรมซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนกันได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เชื่อว่ารายการนี้น่าจะเป็นการ เพิ่มความตระหนักในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขบนวิถีแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมหรือที่เราเรียกกันว่าในสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของ ชุมชน พี่น้อง เชื้อสายจีนนะครับเราก็คงมีเรื่องที่น่าฟังนะครับซึ่งก็คงจะ ได้ฟังกัน ในช่วงต่อไปนะครับ